ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครูน้อยอยู่ ทงอยู่ทานำหมอแคนสวนคือเก่านะครับ มาเล่นนำเล่า มื้อนี้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาต่อลายแคน นะครับนายบุ๊กนะครับ ลูกศิษย์เพิ่นต่อแคนต่อหยังลายแคนกับซอใส่กันเดี๋ยวยังไปเบิ่งเพิ่นทางพุ่นนะครับ เพิ่นเคียงเสียงอยู่ทางพุ่นนะครับทางคอกงัวพุ่นล่ะเอาไปครับพี่น้องครับ
เออ
เพิ่น
เดี๋ยวให้พ่อขึ้นก่อนนะ
กำลัง นัดแนะกันเด้ครับ
พอตาซ้อขึ้นพ่อจึงเฮ็ดเสียงให้ค่อยลง โตจัง
หงทองคะนองลำเนาะ
นั่นเลย เออ
ให้บอกพี่บอกน้องกัน มาแต่ใส่มาแต่เอาหมวกไปใส่กันหมวกก็เราต้องถอดหมวก
โอเค
มาแต่เอาหนังง่วงยังกันเราบอกว่า อ่ะ ก็ดี
ครับสวัสดีครับพี่น้องครัับ
สวัสดีคร บ
ร่องลาสวนคือเก่าอยู่ไฮ่อยู่นา
เอามือนี้อยู่คืออยู่ข้างของงัว
เอาหัวตะเปียวหัวจิตน้ำ ลืมข้าวแต่เมื่อเช้า
อ่า
แม่บ้านก็บ่อยู่
เดี๋ยวก็จะถึกนะ
ก็ลืมข้าววานงัวกินน้ำแล้วบ่ได้แท้ข่อยอยู่ผู้เดียว
อ่า อ่า
ก็อยู่หลายคนอยู่ดอกแต่ว่าผู้รับผิดชอบงัวข่อยเลยอยู่ผู้เดียวข่อยก็ว่า
เป็นผู้เดียว
แม่บ้านมาเอาไปกินแล้ว
อ่า
ก็มาต้องเอา เราบ่มามื้อนี้หั่นดอก
อ่า
เลยไปเอางัวกินน้ำหัวตามา
อืม อืมอืม
บ้านนี้เอางัวกินน้ำเรียบร้อยแล้วบ้านนี้ก็
อะไร วุ่นน่ะ
ย่างหมูก็กินแล้ว
วื้อ
คือจากมวนทัดว่า
อืม
เห็นซ้อเห็น
เออ
นี่แล้ว
พูดกับซ้อมา
บ้า
อืม
ซ่
โชว์ซ้อโชว์ซ้อโชว์ซ้อโชว์
องหมอ
บักฟุกบักฟุ
โชว์ซ้อ
ซ่อง
กบักฟุกสิมาสีซ้อ
หมอสวนหลาสวนแอลซิ่งกับซ่อง
หมอแคนบุ๊คแอวกวนครับ
หมอเชียนบุ๊คแอลกวน
อืม
แล้วเบอร์นี้ปะตาเสียงซ้อ
อืม
เอาเสียงซ้อมึงด้วยเสียงซ้อเสียงซ้อ เออ ลาวาดีเท้า ว้าย
<laughs> ลงลำแล้ว
ตอนโศกตัวนี้ไหม เฮ้ยมันคือเข้ากันจ้ะวะ
อืม
เชื่องจังหน่อยด้า
อืม
เชื่องกัน ได้เห็นก็เจ้าเห็นเดี๋ยวก็วันแต่ได้ว่าเอา
อืม
พ่อจะขึ้นนะจะก็ถึงเลยด้า
อืม
โอ้ยฮอด
เฮ้ย
<laughs> เนี่ย
เอาละครับ
โอ้
มือกองผึ่งมา
คักแต่ว่า
มือกองผึ่งมาไหมแนะนำเขามาเลย
ห่ามึงเอ้ยเมื่อกอกกับหัวตามา
สวัสดีครับ
เออ
บอลังชนะชัยครับ
เอ้ยหลังขนาดใช่
ตีลุยหน้าลุยหลังอยู่หลังสนาชัยก็ได้
หลังชนะชัย
ผึ่งมาไปพี่น้อง
หัวตาตื่น
เอ้ยเขาได้เครื่องเพลงแล้ว
เพิ่นอิ่มหมู อิ่มหมูย่าง
หมูเป็นเห็ด
เออ
อิ่มหมูย่างคู่น้อย
เออ
ใส่หยังเนี่ยบ่รับแปะทุกคน
เงินเดือนเงินเดือนออก
เออ อืม
เงินเดือนออกทุกคน
อืม
ลาสวนก็ได้เล่นน้อย
อืม
ผู้หลายก็มือเพิ่นได้หลักแสนเพิ่นเลี้ยงหมู ตัวละ1,000 2,000แปลว่าตัวน้อยเพีย1,000 2,000หมูมันถือเด้ เอาไปนี่คลิปนี้ลาพี่ลาน้องสะก่อน
อืม
คลิปหน้าม่วนกว่านี้
อืม
ครับมื้อนี้ลาสวน กับลาลังกับลาบวก
หมอแคนโบ
อืม
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ครับ
นะ